โอ้โหรถเมืองใหญ่ทุกคน ว้าว กราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผม วันนี้ เราจะขับรถ โอ้โหเยี่ยฝนตกกระจุยกระจายเลยว่ะ วันนี้รถที่เราจะขับนะผมก็คือเป็นรถคันนี้ครับทุกคนครับนี่โอ้โห ดูครับแม่งคันยังใหญ่อะไรแป๊บนึง ใหญ่จัดเลยอ่ะ มาเพลงกูมาแล้วจังหวะนี้ มาวันนี้เราจะได้ขับรถใหญ่ครับทุกคนครับนี่เปิดตัวให้น้องเขาสักนิดนึง แต่เดวเดวเดว รถอะไรก็ไม่รู้ เป็นรถคีบนะคนดูนะวันนี้เราน่าจะรับบทการคีบ สะพานตรงบริเวณนี้นะครับผมวันนี้นะครับโอ้โห แล้วผมจะขึ้นยังไงครับเนี่ยฮัลโหล ขึ้นไงวะอ๋อมีบันไดข้างแท็กโอ้โหบันไดข้างแท็กก็มาว่ะ ขึ้นตรงนี้โอ้มีตรงขึ้นตรงนี้แล้วก็ไต่ขึ้นตรงนี้โอ้โหแล้วก็มาเดินมานี่ จากนั้นขึ้นมานี่ จากนั้นให้กดตัว X นะครับผมสตาร์ทเครื่อง โอ้กด P อ๋อเขาให้เอาอันนี้ออกโอเค ทำไงอ่ะ กด control มา ต้องบังคับยังไงอ่ะ ไหนกด Q ไหนอะต้องบังคับยังไงอะผมต้องบังคับยังไงอะไรยังไงกันไกลขับว่าไหมหรือเรือใบหรือลำใจ ต้องเดินหน้าไปก่อนใช่ปะ อ๋อต้องเดินหน้าไปก่อนครับคนดูต้องเดินหน้าไปก่อน เขาบอกว่าเขาน่าจะให้เอาไอ้ตัวนี้ออกนะผมคิดว่านะเนี่ยนะน่าจะให้เอาไอ้ตัวเครื่องนี้ออกอะ ตัวไอ้แดงๆเนี่ย เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่าใช่ปะ เอาออกจากทางเหรอแล้วกูจะบังคับยังไง กด มันไม่มีตัวกดอ่ะกดแท็บเหรอ อ๋อนี่ไงกดแท็บโอเคกดแท็บ โอเคต้องกดแท็บนะทุกคน กด W เพื่อยกโอเค กด S S ลงอันนี้หมุน AD หมุนซ้ายหมุนขวากด R up กด R เป็น arm นะคนดูนะ RF arm เข้า arm ออกนะครับ กด T กด T กับ G อ๋อเพื่อตัวนี้โอเค กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายเพื่อหมุนคลิกขวาหมุนกลับ กดคลิกสองครั้ง อ๋อคลิกสองครั้งเพื่อหนีบเจ็ดเค <laughs> ไอ้เหี้ยจะให้กูทำไงวะเนี่ยมันจะให้เราทำอะไรวะเนี่ย อ๋อมันจะให้เราทำอะไรวะเนี่ย ปึ๊บ มันจะให้เราไอ้นี่ใช่ปะ มันจะให้เราหนีบใช่ปะ จะให้เราหนีบเหรอหรือไงกันไกลแบบว่าไหม มันจะให้เราทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นรถไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยคนดู มันให้เราหนีบใช่ปะ ปึ๊บเดี๋ยวเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยหักเอ้า อะไรวะเนี่ยเอ้า อ๋อ เป็นไอ้แบบที่อยู่ในโฆษณาเลยครับทุกคนถ้าทำไม่ดี สายไอ้พวกกระบอกไฮดรอลิกพวกอะไรมันจะหักหมดเลย <laughs> อ๋อมันก็ทำดีเหมือนกันนะ เขาบอกว่าให้เราเอาไอ้นี้ออกเหรอใช่ไหมใช่ปะ ไม่ต้องไปเข้าใกล้ขนาดนั้นก็ได้เนาะคิดว่านะ คือกดแท็บนะผมกดแท็บ ปึ๊บ หมุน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  ต้องระวังนะผม กดอะไรวะที่มันไหนเนี่ยกดอะไรวะที่มัน กด2ครั้งโอเค อ๋อนี่ไงมันจะตัดอย่างนี้ไงอ๋อโอเค อ๋อมันจะเป็นเครื่องตัดเหรอ โอเคโอเคเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว ปึ๊บ แป๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตัดเอ้ตัดคือเขาบอกให้เขาให้ตัดออกจากไอ้เนี่ยตัดออกจากทางอ่ะแค่นั้นแหละ นะผมไม่มีอะไรยากเลยครับ เขาให้เราตัดออกจากทางแค่นั้นเอง นี่แค่นั้นอ่ะ โอ้โหมีอะไรที่ง่ายกว่านี้ไหมครับฮัลโหล แล้วเราแบบเราเซียนแมคโครเลยเราแบบ เซียนขับแมคโครในเกมไง เราก็แบบเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องที่กระจอกมากอ่ะคนดู เราแบบเซียนแมคโครแล้วไงนะครับผม เซียนแบบเซียนจะจัดเลยอ่ะเซียนมากๆอ่ะแค่นั้นแหละมันก็เลยแบบ ง่ายนะผมง่ายที่จะง่ายต่อการ ไอ้นี่เราเนาะ ง่ายต่อการ control นะผมนี่ต้องพูดถึงคนนี้เลย นี่เลยนี่เลยต้องพูดถึงคนนี้เลย มันเดี๋ยวมันเอาขึ้นยังไงวะเนี่ยกดอ๋อกดทีใช่ปะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงมันต้องพูดถึงคนนี้ เนี่ยง่ายอ่ะเป็นง่ายแบบ รถยากๆเป็นง่ายไปเลยอ่ะโอ้โห ตัดไปเลยนี่ไง เงียบ ตัดไปเลยฮ่าฮ่าหมด แล้วโอ้โห
All right.
มีอะไรที่ง่ายกว่านี้เปล่า มีเป้ามีเป้าแล้วเขาให้เราเดินไปไหนอะ อ๋อ612 เมตร652 เมตรเจ็ดเคมึงให้กูเดินไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะไม่ให้กูเดินรถคันนี้ไปเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาอ๋อคีบขึ้นรถเหรอคีบขึ้นรถดำใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาให้เราขับรถดำไปโอเค อ๋อให้เอาไอ้นี้ออกจากทางแล้วก็ขับรถดำไปโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ ให้เราเอาตัวไอ้คีบออกจากทางนะทุกคนนะ คีบออกจากทางรถดำของเราอะ เอานี่ไงออกหมดแล้วนี่ไง จากนั้นให้เอารถดับขับไปต่อนะตัวนะ ทำไมมันง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ย แบบเราเซียนแมคโครอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบดูง่ายไปหมดอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> ก็เลยดูง่ายไปหมดนะครับ โอเค ขออนุญาตดับเครื่องนะผม กดเบรกมือนะครับจากนั้นก็ไปเลย ไปกันเลยจ้าเดี๋ยวแม่งเสียงเพลงยังอย่างดังเลยยัดเค คือเกมนี้มันตื่นเต้นตลอดเวลาทุกคน ลงทางนี้ใช่ปะโอ้โหแล้วกูมาจอดในป่าซะเหลือเกิน ลงทางนี้แล้วก็ลงทางนี้ จอดในป่าชิบหายเลย <laughs> เขาคงไม่รู้หรอกว่าตัวอะไรเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับนี่ ไม่รู้นะว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงครับผมนะ ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปกันเลยไปกันเลยครับ ไปกันเลิศนะครับผม โอ้โหดู เฮ้ยมึงขนส่งอะไรวะเนี่ยฮัลโหล โอ้โหสะพานหักว่ะทุกคน มึงขนส่งอะไรกูถามจริงวะเนี่ยฮะขนส่งอะไรวะเนี่ย แม่งเบิร์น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 บอล ฟูบอลบอล หยอกหยอกครับผมหยอกหยอกนะเป็นการแสดงนะผมไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะครับ เฮ้ยโอ้โห นี่ครับผมไปเลยครับไปเลยครับ โอ้ทำไมมันวิ่งช้าอย่างเงี้ยโอ้วิ่ง60เลยเนี่ย ข้างหลังเรานี่คือ322ตันนะหลังเนี่ยหลังเราเนี่ยนะครับผม322ตันเลยนะเฮ้ยอย่า เกือบชนแล้วไหมล่ะ เฮ้ยทุกคนผมติดโอ้โหรถคันยังใหญ่มันติดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยผมติดทุกคนผมติด ขึ้นได้ปะอ๋อได้อยู่ได้อยู่โอ้รถคันยังใหญ่มึงขึ้นแค่นี้ไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ฝนก็ตกครับผมตอนนี้เวลา 5:00แล้วผม 4:00แล้วเอ้าเฮ้ยอ๋อเวลานี่หว่าเวลา4เหลือ4 นาทีนี่หว่ายิบแค่ นึกว่านาฬิกาโอ้โห มาแล้วครับผมเอาของผิดกฎหมายมาส่งแล้วครับของผิดกฎหมายนะครับลักลอบขนเอ้ย ขนที่อะไรวะเนี่ย ลักลอบขน ของผิดกฎหมายนะผม <coughs> รถเหมืองยักษ์นะผม ส่งไหนส่งขึ้นท่าเรือเหรอ ไปนู่นต่อโอ้โหอีก900อีกที่ไกลเลยทุกคน ไกลมากทุกคนไกลมากโอ้โหดูควันในเสียเดี๋ยวท่อควันอยู่ข้างหลังอันนี้เป็นที่เติมน้ำมันโอเค ไปเลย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  เฮ้ยเราไปหาแม่ครูมุกกี้เสยหรือเปล่าวะ โอ้โหดูตึกแถวนี้แม่งทุบเจอทุบหมดเลยอะดูอะ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับเหลือเวลาอีก4 นาทีทุกคน เฮ้ยรถอะไรมาคว่ำอยู่นี้วะเนี่ย โอ้ยผมลัดไปนี้ได้เปล่าเนี่ย เหลือเวลาอีก3 นาทีแล้วทุกคนเหลืออีก4 นาทีแล้ว3 นาทีครึ่งแล้วเนี่ย เร็วดีเร็วดีขับเร็วดีขับเร็วดีขับเร็วดี เร็วกว่านี้ดิลูกพี่เร็วกว่านี้ดิโอ้โหทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ย เร็วดิเร็วดิเร็วดิ3 นาทีแล้วเนี่ย เร็วหน่อยเร็วหน่อยเฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยดิอันนี้เป็นไฟนะคนนะ เร็วหน่อยเร็วหน่อยลูกพี่เร็วหน่อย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  ไปแล้วผมจังหวะนี้ที่ปัดน้ำฝนกดอะไรวะ กดอะไรวะที่ปัดน้ำฝน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Oh, great.
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมผมรู้สึกตามัวมัว อ๋อ ทำไมเมื่อกี้ผมตามัวอยู่ดีก็ตามัวเป็นไงอ่ะ โหแล้วกูต้องขับใหม่อีกซะแล้วโอ้ นึกว่าจะให้ไปคีบใหม่ ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ โอ้ ฝนก็ตกครับผมนะ บรรยากาศก็มืดนะครับผมมืดครึ้มมากเลยเนี่ย โอ้โหเฮ้ยชนรถเขาอีกโอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ดูทางเลย เร็ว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  ชิบหายไม่ได้ดูทางเลยเนี่ยเร็วดิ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 ลูกพี่เร็วดิ เร็วกว่านี้ลูกพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อย เร็วกว่านี้หน่อยดีดีดีเร็ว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 28 29 30แล้ว เกียร์3แล้วตอนนี้ใส่เกียร์3อยู่นะทุกคนนะ ใส่เกียร์3อยู่นะ เกียร์4แล้ว แม่งความเร็วกว่าจะขึ้นเหี้ยเอ้ย โอ้ โหแม่งไปอย่างช้าเลย40แล้วทุกคน ความเร็ว17แล้ว18แล้วเกียร์5แล้วจังหวะนี้เริ่มเร็วแล้ว คือรถมันแบบหักนิดเดียวมันไปปืดเลยอ่ะทุกคนแบบล้อใหญ่ๆแม่งแบบหมุนได้คล่องมากเลย คือที่เลี้ยวมันแรงมาก มาจังหวะนี้ผมไม่พลาดแล้วจังหวะนี้ไม่มีพลาดแล้ว เดี๋ยวเวลา3 นาทีเนี่ยไม่พลาดแล้ว มาผมไม่ยอมพลาดเด็ดขาดอ่ะแค่นั้นแหละ ไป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  ผมไม่ยอมพลาดอ่ะ
Anyone doubts miracles, they should have.
อะไรอ๋อผ่านแล้วเหรอเอ้า ผ่านแล้ว
You know why I hate when snow clear?
เหรอ ต่อไปเป็นเกตเหรอรถเกตเหรอ ว้าวรถเกตตีนนะครับ 7K เอาเรื่องว่ะ รถเกตตีนนะครับโอ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย วิทยุเหรอโอ้ไม่ใช่หม้อแบตเตอรี่โอเค
Ain't no choice but to
โอเค โอเคครับคนดูครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ารถตีนตะขาบนะครับผมนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเสียงเหี้ยอะไรมันหอนอีดอีดอยู่นะ เจอครับอาจจะสั้นหน่อยนะคลิปนี้นะเพราะว่าเราได้ดูรถคีบไปแล้วนะเราขับเซียนไปหน่อยมันก็เลยแบบ รู้สึกว่าจะง่ายนะครับผมนะแต่ก็หักไปทีนึงนะครับผมนะเจอกันนะครับสวัสดีครับ อะไรหอนวะ